จักรพรรดิไวรัสแรงค์ sss น่าสนใจ มีไอ้ตัวที่กลายพันธุ์ด้วย ไม่รู้ว่าถ้ากลืนกินแกเข้าไป ไวรัสแบล็คไลท์จะวิวัฒนาการไปเป็นอะไร ดูเหมือนคุณสมบัติร่างกายโดยรวมของมันจะพอๆกับฉัน แข็ง ไม่ไหว สู้แบบนี้ต่อไปทั้งวันก็ไม่รู้ผลแพ้ชนะ เสียเวลาเปล่าๆ เฉินไป๋ ทำได้ดีมาก ชูชิน เข้ามา รีบมาทำให้มันจบกัน ไปตายซะ เฉาะหัวขนาดนี้ยังไม่ยอมตายอีก ไว้ชีวิตศัตรูก็เหมือนขุดหลุมรอฝังตัวเอง เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ผิดจากที่พูดไหมล่ะ จะตายอยู่แล้วยังไม่เลือกหนีอีก แบบนี้ก็สนุกสิ คิดจะฉีกฉันงั้นเหรอ วิวัฒนาการกลืนกิน เพิ่งจะมารู้สึกกลัวเอาตอนนี้รึไง มันสายไปแล้ว ค่อยยังชั่ว เฉินไป การกลืนกินเสร็จสิ้น กลืนกินร่างกายพันธุ์ซอมบี้กรงเล็บระยะที่ 2 ไวรัสแบล็คไลท์กำลังวิวัฒนาการ ได้รับศักยภาพซอมบี้กรงเล็บ กรงเล็บกระดูก การกลืนกิน จากนั้นก็วิวัฒนาการ ไวรัสแบล็คไลท์ คิดถูกจริงๆ ที่เลือกไวรัสชนิดนี้ นั่นเป็นคนหรือเปล่า คุณที่อยู่ตรงนั้นน่ะ ยกมือขึ้น ผมจะนับ 3 2 1 ถ้าไม่ยกพวกเราจะยิง 3 2 เราต้องไปกันแล้วล่ะ 1 ยิงเลย เลี้ยวขวาข้างหน้าเป็นทางฉุกเฉิน ขึ้นไปยังดาดฟ้าได้ เฉินไป คุณโดนยิง ฉันรู้ ฉันเป็นคนโดน เธออยู่นิ่งๆ จะได้วิ่งง่ายๆ บ้านเธออยู่ไหน เอ๊ะ ถนนหนานไป ซอยไปซื่อ ชุมชนหลานเฝิง โอเค หืม ว้าย ถนนหนานไป ซอยเป๋ยซื่อ ชุมชนซงเฟิง ห้องน้ำอยู่ทางนั้น เดี๋ยวฉันทำแผลให้ กระสุนไม่ได้ฝังในตัว แผลประสานหมดแล้ว ไม่เป็นไรหรอก ให้ฉันดูก่อนเถอะนะ โอเค ดูสิ ยังมีรอยอยู่เลย ตรงท้องกับหน้าอกก็มี ไม่ได้ประสานหมดสักหน่อย แต่ถ้าฉันได้กินเธอ มันจะฟื้นฟูทันทีเลยนะ ยอมเสียสละร่างกายได้ไหมล่ะ คุณไม่กินฉันหรอก ถ้าจะกินก็คงกินไปตั้งนานแล้ว ผิด ก่อนหน้านั้น ไม่กินก็เพราะสิ่งแวดล้อมมันไม่เอื้ออำนวยต่างหาก อะ เอ๊ะ ตอนนี้สิ่งแวดล้อมเป็นใจใช้ได้ ค่อนข้างเหมาะเลย ว่าไง จะยอมโดนฉันกิน เพื่อช่วยให้ฉันฟื้นฟูสภาพร่างกายไหม ถ้าล้างให้สะอาดก่อนจะอร่อยกว่า ได้ จ้าวมู่ อยู่ไหนวะเพื่อน คุณคนสวยซงเก้อตามหาน่ะ ซงเก้อ นี่ตายไปแล้วหรือยังไง รูมเมทนายบอกว่านายไปโรงพยาบาลเจียงชิงที่ 1
ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับมังงะเรื่อง จักรพรรดิไวรัสแรงค์ sss หากมีคำไหนที่อ่านผิดพลาดไปบ้าง ก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ